ช่วงนี้หญ้าขึ้น เยอะมากครับ ขึ้นเร็วด้วยครับ จะชวนเพื่อนๆมาทำปุ๋ยหมักในวงตะข่ายกันครับเพื่อนๆ สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมก่อนนะครับ ก็คือตาข่าย ตาข่ายเนี่ยมันมีหลายขนาดนะครับ ความถี่ความห่าง แล้วแต่เพื่อนๆจะ ชอบแบบไหนนะครับ ได้ทุกชนิด ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ตาม ร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ เราก็จะใช้ความยาวเนี่ยประมาณ สาม เมตร พอมาทำเป็นวงแล้วเนี่ยก็จะได้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับกำลังดี นะครับ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ หรือเศษไม้ที่ เหลือๆอยู่ในบ้านในสวนของเราเนี่ย ปักเป็นหลักสี่มุมนะครับ เพื่อยึดตะข่ายเอาไว้ไม่ให้ล้ม เสร็จแล้วเราก็ตอกลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เราใช้เชือกฟางมัด เพียงเท่านี้เราก็จะได้วงตะข่าย ไว้สำหรับทำปุ๋ย หมักกันแล้ว หลังจากที่ เราตัดหญ้า นะครับ ในสวนในบ้าน เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทยอย เอามาใส่ในวงตะกร้านะครับ หญ้าที่เราตัดเนี่ยมันจะมีความละเอียดมาก ถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆให้ ผสมกับใบไม้ลงไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ย โปร่งขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ ไม่แน่นจนเกินไป แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะครับ หญ้าที่เราตัดมาเนี่ย มันละเอียดอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆก็ใส่ในวงตะข่าย แต่ว่าอย่าให้หนามาก ก็เอาสัก แค่ฝ่ามือ ฝ่ามือนะครับ ฝ่ามือนี่เราตั้ง วางตั้งไว้ประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ให้เกินสิบเซน แล้วก็โรยทับด้วย มูลสัตว์นะครับ จะเป็นขี้วัว ขี้หมู ขี้ควาย ขี้เป็ด ขี้ไก่นี่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โรยทับหน้าไป นะครับ เอากะว่าโรยแล้วมองไม่เห็น หญ้าที่เรา วางไว้ในชั้นแรก เสร็จแล้ว เราก็ราดน้ำนะครับ รดน้ำตาม รดน้ำทับบน มูลสัตว์ที่เราโรยไว้นะครับ เนี่ยเป็นชั้นๆ เราจะทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ วันนี้ มีหญ้าสองเข่งสามเข่ง แล้วก็ทำเอาเท่าที่มีนะครับ ยังไม่เต็มเข่งก็ไม่เป็นไร นะครับ วันไหนมีหญ้ามีใบไม้ มีเศษฟาง เราก็มาเติมลงไปเรื่อยๆนะครับ เติมลงไปทุกวันทุกวัน นะครับ แม้แต่เศษอาหารในครัวเรือนของเราเนี่ยก็สามารถ นำมาทำปุ๋ยหมักในวงตะข่ายได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นการจัดการหมุนเวียนขยะกลับมาใช้ใหม่ ก็จะยิ่ง ดี เข้าไปอีกนะครับ เพราะว่า จะได้ช่วย ลด ปัญหาการหมักหมมให้กับเทศบาลได้เป็นอย่างดีนะครับ เศษอาหารเนี่ยเราก็โรยไป เท่าที่เรามีครับในครัวเรือนหนึ่งไม่เยอะหรอกครับ ทำให้เรา ได้ปุ๋ยหมัก กลับมาใช้ด้วย เป็นการจัดการเศษอาหารในครัวเรือนไปอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ รดน้ำวันละครั้งครับ พอให้เปียกชุ่ม ยิ่งถ้าเกิดช่วงไหน เป็นช่วงที่ฝนตก เราก็ไม่ต้อง รดน้ำเลย แต่ที่ จะมีเทคนิคแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคือ เมื่อเราเติมใบไม้ใบหญ้า จนเต็มวงตะข่ายแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเพื่อนๆอย่าลืมเจาะ เอาเอาไม้นะครับ หรือเอาเหล็กก็ได้นะครับ เสียบลงไปนะครับ ให้ถึงพื้นของตะข่าย นะครับ ให้ถึงพื้นดินที่ตะข่ายวางตั้งอยู่ แล้วกรอกน้ำลงไปนะครับ จะเป็น ลำไม้ไผ่เจาะลงไปก็ได้ครับ เพราะว่าเศษหญ้าเนี่ยมีความหนาแน่น เมื่อโดนความชื้นนะครับ น้ำอาจจะลงไปไม่ถึง ทุกๆสิบวันเนี่ยควรจะเจาะ แล้วก็กรอกน้ำ นะครับ ลงไประยะห่างของรูเนี่ยก็ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน นะครับกำลังดี เมื่อเรากรอกน้ำจนเต็มเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ปิดรูด้วยนะครับ ก็ใช้ เศษ ใบไม้ใบหญ้าที่อยู่ในวงตะข่ายเนี่ยแหละครับ ปิดรูเขาเอาไว้ เพียงเท่านี้ เมื่อครบ หกสิบ วัน เราก็จะได้ ปุ๋ยหมักคุณภาพสูงมาใช้กันแล้วครับ